และหลังจากครั้งที่แล้วเราได้ไปทำงานที่ร้านเฮลมาร์ทและตอนจบก็โดนสวบไปแบบงงๆ แต่รอบนี้เราไม่เข็ดไงเพราะเราได้มาเริ่มงานใหม่ที่ร้านสะดวกซื้อในอเมริกากับเพื่อนอีกหนึ่งคน รอบนี้เราจะเจอลูกค้าแบบไหน หรือจะโดนแดกอีกหรือเปล่า เชิญรับชมครับผม โอ้โหเอาว่ะ
เข้าไปห้อง break room ห้องพักเหรอ
เอาน้ำในในตู้กดน้ำเอาถังขยะหรือว่าถุงขยะโยนออกไปที่แหลมอะไรลิมลิมนี่คืออะไร
โยน รีบโหนี่อะไรก็ไม่รู้เลยแซม <chuckles>
โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อาจเป็นเพิ่ม
มี
buff แล้วมั้ง
มีป้ายด้วยวางป้ายติดป้ายอ่า
เช็คคู่มือที่เคาน์เตอร์เหรอเช็คเอาเคาน์เตอร์
โอเค ติดโพสต์
ลิกมา <laughs> ลิกมานะครับโอ้โหลิกมาอะไรวะลิกมาบอล
ติดโพสต์ไปดิ
อ่าฮะอ๋อคนนี้อ๋อคนนี้มาสอนเราโอเค ลูกค้าคนแรกครับผมไอ้โล้น
ยิงเลย กิวยิงเลยอ๋อยังยังยังใช่ไหม
อย่าอย่าเพิ่ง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 ขอสาเหตุในการยิงหน่อยครับ
มันดับ
กูเตรียมโดนแบนได้เลยอะ <laughs> กางเกงอะไรอ่ะเบนเทนเหรอทำไมสีเขียวอ่ะอ๋อลายทหารเนี่ย
เออว่ะ
<laughs>
อืม
ขอคนเชื่อเฮ้ย แซมไม่ใช่ละ
ไม่มีเหรอ
สถานะ สถานะบนคอมบอกว่าตายห่าไปแล้วมึงใครเนี่ยแซมจัดการแซม
ตายห่าแล้วเหรอ
<laughs> ตัวแตกเลย
สมจริงโอ้ปืนพกหรือลูกซองเนี่ยเฮีย
<laughs>
โอเคสแกนก่อน โอเคตรงนะ
จัดการครับ
ยกเว้นเสื้อไม่เสื้อเป็นเงี้ยเป็นเหมือนไอ้ plumber เนี่ยช่างประปาปะ แอร์ไลน์อ๋อ สรุปเป็นอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวว่ามันมันสับสนนะว่าสับสนนะ
My airline likes us to look on the best ผมเมื่อสามปีที่แล้วเหรอ
เหรอ
เอาแม่งกัน
คุณใครเนี่ย
กูหยิบปืนก่อน
ใช่ปะเนี่ย คุณผู้หญิงคุณจูเลียต้าคุณสวยมากแต่คุณไม่เป็นมาเนี่ยอุ้ยเหี้ย <laughs> แซมมาดูที่ห้องห้อง break room
เบรกรูมไหน
แล้วแซมไปอยู่ช่องแอร์ทำช่องแอร์
เว้ย
แล้วจูเลียตไอ้เหี้ยมันคนเดิมมันอะ ไม่ใช่จูเลียต้าวะเหี้ยรับโทรศัพท์
เอาเลยโอเค
เฮ้ยผมไอ้สาวแล้ว
เฮ้ย อันนี้หมายถึงคนส่งของหรือว่าอ๋อหรือว่าหน้าร้านอ๋อหน้าร้านมัน
หน้าร้านหน้าร้าน
กูว่าเราเอาปืนไปเลยนะ
เออเอาปืนไปไว้เนี่ย
ดูสิเก็บเต็มิน่าไว้ก่อน นั่น
เฮ้ยมาแล้วมัน
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
เฮ้ยวิ่งเข้าไปเลยวิ่งวิ่งเข้าร้าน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 
ทอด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 ไปยังมัน
หายไปไหนแล้ว ไม่ต้องเติมสต็อกของละไม่ต้องเห็นเติมของเองแซมแก
เดี๋ยว แล้วห้องน้ำห้องน้ำมันมีห้องน้ำคนพิการแต่ว่ามันไม่ต่างเหี้ยอะไรกับโถเยี่ยวปกติเลยคืออะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมึงต่างยังไงไว้ ไอ้เสือใจเย็นไว้
เอ้าเชี่ย เควินลาซอนเป็นพนักงานขายเป็นพนักงานเซลล์ formal wear นี่แปลว่าอะไร formal wear
ใช่ใส่เชื้อแล้วใส่เชื้อ
ใส่เชือกเลยเหรอ
ใส่เสื้อสุภาพ
ใส่เชือก
เฮ้ยเฮียอะไรล่ะ
อะไรวะ
แต่เห็นฉันถือของไปแล้วเอ้า
โอ้ ย
เดี๋ยวเราไม่ทันแล้วช่างมันช่างมันช่างมัน
อ้าว อยู่เลฟวันอ้าวชิบหายแล้วปล่อย doppelganger ไปคนหนึ่งโอเคเขาทอละ
อ้าวใครอ่ะ
มีอะไรบนหัวกันเนี่ยไม่
มันจะมารูปแบบไหนเราไม่รู้นะครับ
อุ้ยเชี่ยมันมีตัวจับไหม อืม
ต้องทำ damage ให้เพียงพอจนกว่ามันจะไปเหรอวะเราต้องสู้กับมันอ่ะ
ปัน drop ปืนได้ไหม
ได้ได้ drop ได้ อ้าว drop แล้วหายเลย
ยิงฮะกูยิงฮะ
ต้องยิงมาแซมมันไม่ยอมไปที แซมพร้อมไหม มาแล้วเว้ย มาดิวะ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 หนีดิดิ
มาดิมาดิเฮียมาดิมาดิ มาดิมาดิ
วางใหญ่ด้วยวางใหญ่ด้วยมึง
อุ้ย มาดิ
อืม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 โอ้โอ้ my god
มาดิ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  ไปไหนแล้วไปไหนแล้วมึงอ้าว
หายไปแล้วโอเค
อืมต้องต้องยิงต้องให้ยิง
ไปเว้ย มันไปแล้ว
ไหนดูสิใครเป็น
อ่ะคนไหนคนไหน อันนี้คน
คนไหนอ่ะอันนี้คน
นาธานได้ไหมโอเค
คน ก็ก็เออก็ก็เก็บ
อ้าวเราก็ไม่ได้ปล่อยให้
doppelganger หมดนี่
เออไอโจนาธานยิงตอนท้ายด้วย
เพราะว่าเราเราเราต้องยิงมันด้านในใช่ปะ
อ๋อ อ๋อเหรอไม่รู้อ่ะ
เออเนี่ยคือเราปล่อยไปด้านนอกไม่ได้เลย
โจไดเนอร์ถูกเผาแล้วถ้ามีคนชื่อโจมาร้านแล้วแหละแสดงว่าผีหลอกไง
โอเคแปนเลือกแปด
ระเบิด
แปนเลือกโปสเตอร์เลย
ได้อุ้ยเป็นทรินิตี้ เล็กบาบอ
ลิกมา
โอ
ลิกมาวะลิกมาบอล
้ มันไตรเฮ้ยทำไมเขามีเลือดที่ ที่ตาด้วย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเป็นครูสอนอังกฤษ
อืม
ใช้เงินสิบสามดอลลาร์ตลอดเหรอสิบสามดอลลาร์สองสาม
สาม แปด
อันนี้สิบ
แปดสิบสิบสิบสามเออว่ะ
สิบสามเป๊ะ สาม เฮ้ย เดี๋ยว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 แต่
หืม
เขาบอกมีสามีใช่ป่ะแต่เขาบอกว่า lonely widow คือเป็นแม่ไม้แม่ไม้คนเดียวแม่ไม้แม่เลี้ยงเดี่ยวอ่ะเฮ้ย ให้สามียังไง ไม่ใช่แล้วโหคุณป้าครับ
เป็นยังอยู่เป็น
เรียบร้อยแล้ว มันมาเรื่อยหรือมัน โอเคอยู่ที่เดิมนะมันเฮ้ยมันใกล้กว่าเดิมไหมมันใกล้กว่าเดิมนะ
เฮ้ยเออว่ะว่ามันใกล้นะแบน
<laughs> คือว่ามันใกล้กว่าเดิมนะ
เดี๋ยวค่อยยิงเดี๋ยวค่อยยิง
ตอนแรกอยู่หลังพุ่มไม้ไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจบงานเดี๋ยวเจอกันอุ้ยเหี้ยเอ้ยโอ้โห
อะไรแซมอะไร
ตกใจมึง เฮ้ย
<laughs> อะไร
แบนมาครับ
เฮ้ย
ว่าอันนี้แปลกๆว่ะ
กูแซมเอาปืนมา
แบนปืนอยู่ไหน ว้าย
โอ้โห
โอ้โห
ตั้งโตไม่ทันเลยครับ
โอ้ย เย้ลิกมากกูเลอะหมดเลยเฮีย
<laughs>
แล้วเมื่อกี้กูยิงโดนหัวมึงเจ็บปะ
ผมรู้สึกว่ามัน <chuckles> แม้เจ็บอยู่นะเมื่อกี้
อ๋อ
เนี่ย เฮ้ยทำไมในบัตรคุณดูข่าวอะไรเนี่ย
เอ้ย ไอสัตว์นี้ก็ยิงได้เด
<laughs> เฮ้ย
โอ้โห
โอเคถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> อ้าวทำไมคนเฮ้ยแซมทำอะไรน่ะ
เอ้ย เอ้ย ผมอยู่นี่ครับ
เดี๋ยวนะ ชอบชีวิตตัวเองหรือเปล่าไอ้นี่เป็นโจรปล้นแซม
อ๋อโจรเหรอ
เอาเงินมาให้กู ไม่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 
เงินเฮียอะไรอืม
อุ้ย
ขวดอะไรอืมอืม
ยิงมันเลยยิงเออไอ้สัตว์เอ้ยเอ้า
ไม่ให้
ไอ้เหี้ยเอ้ยบอกว่าปืนปลอมอะไรของมึงเนี่ยมึงจะมาหลอกกูทำไมล่ะ
อ้าว อ้าวไอ้โหเลือด
ฮะทำไมเนี่ย
เลือดเต็มร้านเลย
ทำเพื่ออะไรก่อนไอ้เหี้ย
doppelganger สองตัวเลยเหรอ
มันพังมันพังแล้วมันพัง
มาแล้ว
ไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องกลัวเฮ้ย
เป็นเฮียอะไรสัตว์เออคุยอะไรคุยอะไรไอ้เฮียเป็นเฮียอะไร
มันโดนหน้ากากแล้วโอ้ยเอาแม่งเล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 ย
มึงเอาได้ปะล่ะ
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยนี่เจอเจอเจอมาซาลาซิมาโมซามาลา
แม่งยิงน้ำใส่กู ไม่ยิงน้ำใส่กู
ซิมาตาโซโลยิงน้ำยิงน้ำยิงน้
ตีน้ำใส่กูไปไหนแล้ว
ำมาหาฉันมาหาฉันมาหาฉันมามา
มาชิลาโบโกโลมาชิลาโบโกโลมาเกมาชิลาโบโกโลมาเกลาชิกา
มาโซโลซิมาตามาลาซิกราเจมายาตามา
บริกาบริกา
มามามาซิกราเจมากุตามากราเจมากุโดสมาพ่นพ่นน้ำเลยฉันมาตาฉันมา
โกโลโชโลมาชิลาโกโล <laughs>
ว่าซิกมาโชมากุโดสมากราหน้าหน้าแดงหน้าแดงเขินเขินเขินมากเขินมากหน้าแดงมากหน้าแดงมากที่มากระดูสมากราซีเอ้ยไปเว้ยเชล
โอ้โอ้อะไรมาโซโลโอ
<laughs>
โอ้สนุกเว้ยเฮีย
เอาไปดักหน้าประตูนี้เลย
หนักหน้าประตูเลยเหรอ
ให้พันให้นี่ให้ลูกค้าเข้ามา
เออมันเอ้ยมัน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 ติดลูกค้าได้ป่าวะ
โอ้โหเออ ว่าโดน <laughs> ว่าโดน
เผื่อเผื่อ
ก็แบบเข้ามาตัวระเบิดอะไรเงี้ยโอ้โหโคตรฟินไอ้เหี้ย
เออกูรอละแรม
เฮ้ยมาแล้วแม่งเอ้ยไม่เหยียบอีกป้าเอ้ยเอามาดิมามามันต้องมายืนหน้าเคาน์เตอร์ใช่ปะ
แบบเอ้ยมึงก็จะกล้าให้ได้นะ <laughs> จะเอาให้ได้นะ
อยากรู้อะระเบิดเอาป้าเหี้ย
ตาย
โอ้ยผม
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงยังไม่รู้เลยกูว่าคนน่ากลัวสุดละ กูว่าคนในเกมนี้น่ากลัวสุดละ
โคตรฟินไอ้เหี้ย โอ้โห
โอ้ยคนนี้สเปคเลยอ่ะ
เอ้ย อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแซมมีแฟนทำน้อยสองคนมีแฟนทำน้อยไอ้แซม
อะไร เอ้ย ข้างไหนตัวเจ
ยิงตัวนู้นแซมยิงตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น
เปิดเปิดเปิด
ใครวะ
มึงไปไหน มึงจะวิ่งมาหากูเฮ้ยมึงจะคุยกูนะพี่ตอนนี้เรา
เชีย
โอ้ไอ้เหี้ยมึงไปเลย
ไอ้เหี้ยคนที่พิการนะ
แม่งเอ้ย
ตายหมดเลยเหี้ย
ยิง เอาเฮ้ย
อ๋อเฮ้ยคือว่าเมื่อกี้ได้ถูกตัวแล้ว
กลัวว่าที่กระโดดลงมามันจะมีตัวอะไรกระโดดมาด้วย
ถ้าบีก็เซอร์ไพรส์อยู่อุ้ย
โอ้ยมุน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 โอ้ยโอ้ย
หมุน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  ดูขนาดนั้นเบเบ้ใช่เบเบ้เบเบ้
โอ้ย โอ้ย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 โอ้
โอ้ยให้มันเป็นอย่างนี้แหละครับ ไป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  โอ้ย my god เฮ้ย <laughs> พยศพยศพยศ
เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โหนี่แม่งแบบ
โปสเตอร์พยศครับ
เล่นอะไรกันเนี่ย
ไปแล้วเว้ย ไม่น่ามีอะไรไปครับลุง
สรุปล็อกหนึ่ง
เอาเอาไปดูกล้องเกิดอะไรขึ้น
หรือว่า
หรือว่าไอ้ลุงนี่
เฮ้ยอ้าวเฮียคุยกับใครวะล่ะเฮ้ยโอ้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 
เฮ้ย ใครอะ กลับไปแล้วเว้ยถอยไปแล้วเว้ย
อ้าวชิบหายแล้วกูอยู่นอก
ลุง ลุง
กูอยู่นอกร้านเมื่อกี้
แซม เชี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงมานะ
ฮัลโหล
คลายดอสันโอ้โหใช่หน้าเหมือนลุงกูเป๊ะเลยกูว่าใช่แหละนี่
ยิงแม่งอะไรปะ
ยิงแม่งเลย
ตอนนี้เคลียร์พื้นที่ก่อน
คน
อ้าว
อุ้ยโอเค เดี๋ยวเรื่องเดินละที่ต้องเก็บศพอีกไอ้เหี้ย
อ้าวเราไปเกอร์หลุดครับ
คุณปล่อยตัวหนึ่งใครอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
ใครอ่ะ
ถ้าเราเปิดเปิดท่อ
มาซิมาซิมาซิตูลุย
เตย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 มาดิ
มันอยู่ แต่เอาไปเลยไปเลย
มันยิงยิงน้ำใส่กูเหรอ
มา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 โอ้โหอย่าพ่นนะอู้ใส่ฉัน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 เต็มเต็มฉันเลย
ไม่ยิงน้ำใส่กูดิหลบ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  หลบ โอ้
โอ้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 ย my god โดนเลย แซม เออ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 อย่าทำร้ายสามีนะเว้ยไอ้เหี้ย
เออเออ
เออ เฮ้ย
เออเอาเลย ไปไหน
ไปจบเว้ย
เออไปแล้วโอเค กดเยี่ยวแบบนี้
มาใส่มาใส่ปากฉัน
จัดไปไป
เหี้ยอะไร
กูก็ไม่ไหวละเห็นเห็นละ
เรียบร้อยโควต้าเท่าไหร่โควต้า
อืมรายงานวันนี้บอกว่า
ห้าสิบวีชิววีชิว
โอ้ ได้ไปร้อยโอ้ยร้อยยี่เลยเหรอ
เออ แต่คนไหน
โอเค doppelganger เออแต่เราฆ่าไปก็
เซรัส
doppelganger ถูกอ้าวเฮียกูฆ่าอ๋อนี่อันนี้เขาตายอยู่แล้ว
ตอนนี้ไอเขาอ่ะอันนี้ยังไงอ่ะ
อ๋อ name tag เหรอ name tag โชว์ชื่อแจ็ค
ตอนนี้แท็กมันแจ็คเหรอชื่อแจ็ค
ไหน name tag อยู่ไหนวะ
โอ้อันนี้พลาด
ตรงใบตรงตรงคีย์การ์ดคีย์การ์ดเหรอ
มันคือตรง ใช่ตอนที่สแกนมันอ่ะเขาสแกน
อ๋อไม่ได้ดูเลยว่ะเออว่ะ
โอ้อันนี้ไม่สังเกตโอ้อ้าวจบจบ demo โอเคงั้นก็จบครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
อ้าว โอ้แล้วก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะนะ
ผม